ชอบตอนที่เธอทำนะไลก้ามานี่มาไลก้า เรียกไลก้าโอ้โหอยากเป็นลูกรักเลยเบอร์หนึ่งเหรอไลก้ามาหาปลาตรงนี้มาโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะไลก้าไม่งอนดิไลก้ามานี่เร็วไลก้ามาไลก้ามาไลก้ามาโอ้ไลก้างอนเหรอโอ้นี่ Where's up road อ๋อรู้แล้วโอ้โหว่าใช่สิวขึ้นไม่ได้เอายูสลีนมาด้วยอันนี้คือสิ่งที่ลำบากที่สุดเลยเซ็งมากดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำวันนี้ผมกลับไปโอ้โหคนเยอะจังอ่ะสวัสดีครับการการสิ่งใดฉันไปแล้วดีกว่าคนเยอะเกินพี่อยู่ที่ไหนบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ผมมาแป๊บเดียวผมมาเก็บของครับเก็บของที่ห้องนะฮะของเยอะมากแฟนคลับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ส่งของขวัญมาให้นะฮะก็ผมบอกว่าการที่พวกเราไปแฟนมีตทุกคนรู้ไหมว่าแฟนมีตในบรรดาอีเวนต์ทั้งหมดเดี๋ยวขอเล่าด้วยเผื่อไม่มีใครทราบแฟนมีตคือสิ่งที่เหนื่อยที่สุดแต่สนุกแต่เหนื่อยที่สุดไม่มีอะไรเหนื่อยเท่าแฟนมีตแล้ว Fan meeting is a thing that most tired not only fan not not only fan club that tired นะ but we still have a good time you know because we have to fly to the the country that we have fan meeting. So the second is we have to rehearsal rehearsal then we have to uh, sing a song, and then we have to do benefit, and then after that is the real work. It is separating the the person that you send that you guys send to me. So you guys gonna see that I I always keep the two big luggage every every everywhere. มาแป๊บเดียวนะเวียดนาม really delicious food. I love I love squid, fried squid. Where is off road? No, I don't tell you anything about off road.
I won't tell you anything. <laughs> อ่ะไม่อ่านหนังสือมาดูเหรอครับ โอ้ยขอบคุณครับ ทุกคนคือแบบ อุ๊ยอะไรมีใครเช็คคิวอะไรอะว่างหรือเปล่า ว่างว่างว่างอะไรใครเช็คคิวอะไรจะเช็คงานหรือเปล่าติดต่อพี่สายได้เลยนะครับผมแต่ผมจะไปแล้วทุกคนผมมาแป๊บเดียว ได้ทุกอย่างมาเพิ่มมาทุกคน แล้วตอนนี้จริงๆของจากรอบที่แล้วอะก็ยังอยู่ในห้อง ห้องอีกอันหนึ่ง Yeah, I'm so excited because I have never been to Korea. โอ้ขอบคุณครับ After this I will I will go to exercise นะ You know Brazil for sure. Now I have in my room. I am now in my room now. Upload in upload room now. Everyone have to back to the room because of our room not big นะ but our stuff very very much ของเยอะมาก So we have to clear the space you know So tired, and tomorrow we two have to separate to work นะครับ ได้เดี๋ยวจะ exercise เผื่อนะครับ ตอนนี้ผมว่ากำลังตัดเล็บเคลียร์ของอยู่ทุกสิ่งอย่างเยอะมากครับทุกคนผมขอตัดเล็บก่อนนะครับทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยนะฮะ Can you teach me Myanmar? หันมาลอยธงที่ไหน ไม่น่าจะได้ลอยครับ จะว่างหรือเปล่าลอยกระทงวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ Present Project สู้ๆนะครับ Come to Vietnam one more sure. I want to go to Da Nang. I want to go to Da Nang because I I saw that I saw the fantasy video from Da Nang. ทำไมสุกุลถอยหลังไม่ได้ ผมนั่งอยู่ไม่ได้เดินนะถอยหลังยากอะดิสิบห้าอ๋อสิบห้าพฤศจิกายนเหรอเอ้ย ขอบคุณครับ ที่นวดคอดีมาก แต่ที่ก็คือทุกคนนวดจนลืมเอาไปชาร์จแบตแต่ทุกคนผมจะเล่าเรื่องอะไรฟัง เรื่องต่อติดตมครับผมตมเข้าเมืองคือมันมันเป็นพรหมลิขิตมาก ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้มากอ่าอ่า everyone, when you have when you going to in and out, enter and depart from the country, so you have to uh you have to you have to get through immigration, right? So and last year in Vietnam ปีที่แล้วในเวียดนามนะครับ I was fired from the line ผมโดนไล่ออกจากแถวนะครับ คือเขาดุมากตมเวียดนาม She's a very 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 like very serious, like fire me off the line นะครับ ก็คือไล่ผมออกจากแถว เพราะอะไรรู้ไหมครับ ให้ทาย เพราะอะไร เพราะผมคุย ผมคุยเหมือนคุณครูอะเหมือนครูเหมือนครูแบบ เราแค่คุยกันในแถวอะแต่ว่าคือมันไม่ใช่คิวของผมด้วย แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปยุ่งหรือทำความวุ่นวายเลยเลยด้วยซ้ำเขาก็ไล่เราออกไปจากแถวเพราะว่าเราคุยกัน แค่นั้น แค่นั้นเลย ใช่ คือคุยกันอะคือแบบมีความสุขแต่ไม่ได้เสียงดังเลยนะ คือ get ไหมเรากับทีมงานเราก็มีความสุขอะ We have a like happy conversation with my team อะ but that doesn't didn't make any noise นะ Didn't bother anybody นะ I get fired from the line just because of we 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 talk แล้วเขาก็เลยไล่ออกไปแล้วเขาบอกว่า "No, you go to ไปต่อแถวที่อื่น" I was shocked. And และปีนี้ this year I meet her again. We met like a destiny ก็เจอเขาเลยหน้าคุ้นๆ คนนี้เลย คนนี้เลยตัวตึง เขานั่งตึงเลย เขานั่งตึงคือ I know that she have been แบบ she have been work like she have been work for all, all day long คือเขาน่าจะทำงานเหนื่อยอ่ะ เข้าใจปะเขาก็คงแบบเบื่ออะไร boring job. I get her feeling เข้าใจปะก็เจอคนเดิมและและคือที่ที่ตลกคือคนข้างหน้าผมเขารีบมากเขาแบบเขาอย่างนี้เลยเขาแบบเฮ้ยเขาก็บอกว่าเขารอมานานมากแล้วคนหน้าผมเขาเป็นเขาน่าจะเป็นคนเวียดนามแล้วพูดภาษาอังกฤษเขาบอกนี่ก็เลยแบบว่า นี่ก็เลยไม่ไม่ดีนิดนึงแหละ เราเรารู้แล้วว่าเขาเขาเป็นคน aggressive ใช่ไหมแบบ I know that uh, the police in immigration, so she a little aggressive because of the last year situation. So นี่ก็เลยบอกคนข้างหน้า I told the people that that upset because of like wait for a long time that oh นานนะพี่นานนะครับแบบสงสัยนานอะนานมากเลยอะรอนานอะบอกเขา wow, so slow แล้วคนข้างหน้าผมอะ the man that stand in front of me, "Yes, it took very long you know แล้วเขาก็เดินไปเขาก็เดินเข้าไปเขาก็เดินเข้าไปเจอผู้หญิงคนนั้นตรวจวีซ่า "Oh, why so long?" แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ and she say, "No, You have to wait. เขาก็แบบเขาก็วีนอะ วีน มีคนนั้นนี่ก็เลยขำ <laughs> แล้วคือทีมงานทุกคนอะ รู้คือผมมาส่งซิกให้ทีมงานทุกคนบอกแล้วเจ๊คนเดิมนี่แหละเจ๊คนเดิมแน่นอน เออ I send the sign to the to all all the all the team that that she the same one that fire me that fire me out of the line. Like everyone แบบ oh, remember her. So แล้วทุกคนก็แบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก ทุกคนก็เลิ่กลั่ก <laughs> แล้วผมก็เลยแล้วพอผมเดินเข้าไปใช่ไหมผมก็ I I wear mask. โอ้ I wear mask and and I take it out. I smile. สวัสดีครับ แล้วก็ยื่นให้เขา xin chào แล้วเขาก็แบบ แล้วเขา she do like this and I I keep smiling. mm, xin chào. <laughs> And she she give me back a, a, a little smile like this. <laughs> คือทำให้เขายิ้มได้นิดนึงก็โอเคแล้ว แต่คนเดิมแบบ Destiny มากๆ คือมันมันยาวมากแถวอะ อืม จะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร คลิปเต้นล่าสุด <laughs> บางทีเราต้องแอบลงเลยนะครับ หมีหมี หมีมาหาปานี่มาเร็วเร็วหมีมาเร็วมาหมีมา มาเร็วอย่าลังเล มาเร็วมา หมีมา มาเร็วหมีมา หมี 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 อันนี้ อันนี้หมีครับ ไลก้านอนอยู่ นู่น หมีรักป้าเปล่า ไลก้าอยู่นี่ นี่มีครับมีแผนไปเชียงใหม่ครับ ได้ big she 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 couldn't remember me because of last year I I I best cut because of my my hairstyle. ทุกคนครับมีข่าวดีนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยบอก Just wanna remember, just want everybody remember, want you guys to remember something. This month my new song will release. อยากจะย้ำทุกคนนะครับ เดือนนี้เพลงใหม่ผมจะออกนะฮะ提醒每一个人今月我的新歌来了 OK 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 everyone please text OK ทั่วๆไปบางทีก็ใจร้อน Okay, don't forget my new song. Okay, okay, okay. Spoil something. โอ้โอ้โอ้ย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 หมีโอ้ยหมีหมีหมีเออในวันนี้ที่เธอได้ขอบคุณนะครับคุณทุกคนเลยนะ วันนี้แค่จะมาสิงคโปร์เหรอ I'm not sure นะ Title of the new song just still secret นะ But I spoil a lot ละ Sometimes you just don't notice that I spoil. คนที่ดีกว่าเดิม ผมผอมลงเยอะปะผอมไปปะจริงเหรอไม่ชอบผมผอมเหรอผมก็ไม่ได้ผอมนะผมก็มีซิกแพคบ้าง นะ ผอมเหรอเศร้าอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปเล่นซิกแพคดีกว่าเอ้าอะไรลูกอะไรลูกอุ้ยขอบคุณครับน่ารักไหมผอมเกินอะไรมาผอมเกินไม่เกินหมีเซฮายเร็วสวัสดีครับทุกคน ไม่มีเองเอ้ยเหมือนจะมีงานเชียงใหม่นะอ๋ออ๋อมีงานเชียงใหม่ครับใช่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 ยังไม่ประกาศหรือเปล่าไม่แน่ใจปลายเดือนนี้ครับ I will be in Thailand on my birthday นะ so my plan change already. วันเกิดผมวันเกิดผมจะอยู่ที่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ so but I'm not sure that อ่า อ๋อโหภูเก็ตเหรอไปมาแล้วสิครับภูเก็ตอะ How did you spend Halloween? Work <laughs> Work ที่ผมหายหายไปทุกวันนี้ทำงานนะทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีแต่งาน เตียโม เป็นดีคนที่ดีกว่าเดิมชอบตัว Yeah workaholic กลับไปตัดผมสั้นเถอะไม่ชอบผมยาวเหรอครับ แต่ผมรักคุณได้ไหมครับ I love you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  Please eat well นะ I eat very well ธันวางานจ้างฉ่ำไหมคะมีบ้างครับ เรื่อยๆครับ วันเกิดปีนี้จุคนเต็มที่เลยนะครับผมผมจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการเตรียมงานสร้างไว้แล้วเต็มที่เลยยี่สิบห้าคนครับ ซึ่งทีมงานยี่สิบคน แค่ผ่านมา เพียงสบตา No I will try not to do content with upload นะ because I I saw I saw someone told me that I see that upload is my แบบ content นะ so he not my content นะ sorry so I show you that he not my content okay อย่าลืมแกงโรดเดอร์วันเกิดปีหน้าอยู่แล้วครับ ใกล้นานก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักเสียสาแก่ใจ เธอมาทำให้ ก็ไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะทุกคนจริงๆอะคิดไว้แล้วคิดไว้หลายอย่างด้วยแต่ว่าไม่รู้มันจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็ไม่อยาก คือมันก็แค่วันเกิดอะทุกคนผมก็จริงๆก็มันก็อย่างที่ผมบอกไว้แหละจริงๆถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะแค่ทำให้ทุกคนได้มามีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ย Bangkok Airways บินมาเลยครับ ขอบคุณครับ บินมากรุงเทพเลยจากสมุยนะครับ เร็วๆนี้ยังไม่มีครับแต่ว่ามีมีปีหน้าแน่นอนครับแต่ว่าเร็วๆนี้มียี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะครับผมกับ สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์นะครับ โซเดือนนี้ทุกคนจะได้เห็นหนังแล้วก็เพลงของผมนะทุกคน <coughs> ไปคอนค็อกเทลไหมน่าจะไม่ได้ไปครับ หัวใจของฉัน ได้ทบทวน เธอก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม เธอมาทำให้ละลายโดนสาป โดนสะกดให้ยิ้ม ถ้าอยากรู้ว่าหน้าใสใช้อะไรนะครับไม่ใช้ยูสลีนจริงอยากดูสกินแคร์ผมปะ โอเค thank you everybody so much นะ I have to go to do my work ยังมีงานที่ต้องทำต่อนะครับผมก็ ก็ช่วงนี้ก็ฝากฝากผมด้วยนะฝากต้าห์อู๋ฝากออฟโรดด้วยนะครับแล้วก็ฝากน้องเป็นต่อด้วยนะครับผมเป็นต่อรายการ Starlight Boy นะครับ มีงานดูหนังสี่สี่ไหมอาจจะมีครับเหมือนได้ยินมานะ ดูด้วยกันเปล่าใครกลัวผีเดี๋ยวผมดูแลเอง Don't work out too hard. Sure. แต่ว่ารอบนี้จะผอมจริงๆแล้วคือรอบที่แล้วมันไม่สามารถคุมตัวเองได้ <laughs> มันทำงานเหนื่อยเกินครั้งที่แล้วอ่ะถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยมันคุมหนักไม่ไหวบางทีมันเหนื่อยเกินมันก็ต้องกินนะครับทุกคน สี่สี่ในเวียดนามไม่ชัวร์เลยครับ ไม่รู้เรื่องของ การเข้าโรงภาพยนตร์ที่ต่างประเทศเลยครับ Everybody นะครับ eat well sleep well นะครับ I will I always อะไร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  Unbox the fans gift. I have no time to do that. From my bottom of my heart นะ I used I used to I used to do that. I used to live unbox. As you see, it's like endless endless life, you know. I have to call my sister, my family, my friend, like thank because of because of your love very much นะ so I take it all นะครับ แต่ว่าบางของขวัญบางอันนะครับผม some gift some gift I ผมขอนะอย่างอย่างอย่างตุ๊กตาบางอันหรืออะไรเงี้ยครับผมอาจจะเก็บไว้ไม่ได้หมดจริงๆอาจจะแบบว่าสุดตึกแดงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะ ของบางอันผมอาจจะขอบริจาคให้กับแบบว่าน้องเด็กๆอย่างเช่นตุ๊กตาที่มันซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เสื้อผ้าด้วย ที่ที่ที่ใส่แล้วนะแต่ผมจะพยายามจะใส่เสื้อผ้าของทุกคนนะครับเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าของของตัวเองสักเท่าไหร่เลยก็ชอบซื้อของคนอื่นนะครับ มีแก้มไม่มีแก้มก็รอหมดขอบคุณนะครับคือบางทีผมแบบว่า เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าแบบเออผอมดีหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่ผอมดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจที่เราแบบ ถ้าหุ่นดีแล้วก็มีคนชมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งในความพยายามที่ผมตั้งใจทำมาก Yes, I have a plan to Japan for sure. เราที่ผ่านมา ไม่มีทางย้อนคืนกลับไป แต่ในใจ ยังคิดถึงเธออยู่ What is the kind of the gift that I like อ๋ออืม anything นะ anything is okay. ไอ้อ้วน อ้วนเอ้ยอ้วนโอ้ยอ้วนมากเลย อ้วนมากเลยลูกทำไมอ้วนขนาดนี้ ทำไมหนูอ้วนขนาดนี้ครับ โอ้ยไปไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไป ดี อันนี้คืออยากอยู่ด้วยดิ เดินทางเดี๋ยวจะตัดเล็บแมวให้ดู อ่าดีกันดีกันดีกัน อ่าอ่าอ่าโอ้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 ขอตัดเล็บหน่อยขอตัดเล็บหน่อย ขอตัดเล็บหน่อยอย่าดื้ออย่าดื้อดื้อกับป๊าเลยป๊าดุ หมีตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อนโอเคไหม โอเคไหม ตัดเล็บก่อน มามา ตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อนเดี๋ยวเสร็จละเดี๋ยวเสร็จละ ตัดเล็บก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตีนเขี่ยบ้าน มัน เดี๋ยวอุ๊ย เอาตีนเขี่ยป้าเนี่ยตายไปเป็นเปรตนะรู้ไหมมือไม้เท้าไม้พายนะ หมี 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 ตายไปอ่ะเป็นเปรตนะแมวเปรตอ่ะ ฮะ อืม เอาเล็บเท้ากันเลยเก่งนัก ต้องให้ป้าห่อครับ ป้าขอตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อน จะสบายดีใช่ไหม อาจเป็นแค่แป๊บเดียวป้าตัดแป๊บเดียว ดูครับทุกคนชีวิตผมมาต้องดูแลแมวกี่ตัว แป๊บเดียวเล็บหนูมันยาวเกินแล้ว เดี๋ยวเป็นเล็บขบ หมี ป้าไม่พาไปเจอสาวๆจริงๆนะ พวกหนูเล็บยาวเขาไม่ชอบสกปรกรู้ป่ะ รู้ไหม รู้ไหม <laughs> เอาเล็บเท้ามาเลยไม่งั้นป้าตัดไข่นะ เฉยๆกลับมา พบ ครั้งในวันนี้ โอ้โหไม่งอนป้าไม่งอนป้าขอตัดเล็บนิดนึงลูก เล็บหนูมันยาวเกินใครจะเล่นด้วยอ่ะฮะ ไอเดียวก็เยอะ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 อีกนิดเดียวอีกเนี้ยอีกสองเล็บไอ้ไอ้ ไอ้ ก็รู้ว่าหนีไม่ได้หรอก อ่าไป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 ค่อยตัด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 อ่าค่อยตัดค่อยตัดอ่าไปหาไปหาพี่ไปหาพี่ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายแล้วฮะทุกคน มีมานี่มามาเร็วมามากลับมาหาป้าโอ้มา อ่ามาป้าไม่แกล้งละป้าไม่ตัดละมามาเร็วมา ป้าไม่แกล้งแล้วมาเร็ว หมี ป้าไม่ตัดแล้วจริงๆมาเร็วมา ขอไลน์ได้ไหมคะ ได้ T U A H นะครับ R U B S U B เก้าเก้านะครับแอดไปได้เลยนะฮะไม่มีนะครับ ไลน์ใครก็ไม่รู้ <coughs> ออกกำลังกายแรงหมดแล้วก็นอน ไม่ลืมไม่ลืมเดียมุ ไปแล้วนะทุกคน Goodbye everybody คงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเดินเล่นเซนลาดเลยครับ อ่ะว่าไม่ได้ซื้อของเลย ไม่ค่อยได้อยู่ห้องเลยทุกคน ต้องใช้น้ำตาเท่าไร ฉัน ไรกล้าตัดเล็บไหม ตัดเล็บไหม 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 ภาวนา ทุกคนลองตัดเล็บแมวสี่ตัวดูนะทุกคนจะได้เข้าใจ ไปแล้วทุกคน Good night ครับ บ๊ายบาย